มาดูต้นนี้กันต่อนะครับ ต้นนี้นะครับ อยู่ในพื้นที่คับขันมากกว่าต้นคลิปก่อนอีกนะครับ ทางเดียวที่จะตัดมันได้ก็คือ เราต้องตัดแบบเฉียงๆนะครับ ก็คือ ในสมัยโบราณเนี่ยจะไม่มีเลื่อยนะครับ ไม่มีเลื่อยก็คือมีแต่มีดนะครับ เสร็จสับในมีดเล่มเดียวนี้แหละนะครับ ในพื้นที่ที่คับขันลักษณะอย่างนี้นะครับ คับขันลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือ ผมจะต้องฟันลักษณะ ลงมาอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือฟันลงมาแล้วลักษณะอย่างนี้เท่านั้น ทีนี้เราก็มาดูว่า มีดเนี่ยมันจะฟันได้ไหมนะครับ ในพื้นที่แคบๆนี้ครับ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะ ตะแคงมีดอย่างนี้นะครับ เพราะมันมันไม่มีพื้นที่นะครับ มันไม่มีพื้นที่นะครับ ตอนนี้ก็คือลึกเข้าไปทั้งหมดเลยนะครับ ทางเดียวที่จะตัดไม้เล่มนี้ให้ขาดได้ก็คือ ผมจะต้องฟันลงมาในลักษณะอย่างนี้นะครับ นะครับ ผมถึงให้ความสำคัญกับ มีดที่สามารถฟันเฉียงได้นะครับ ฟันลักษณะนี้เท่านั้น อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันอยู่ในพื้นที่คับแคบนะครับ แต่ก็คือเราจะต้องเอาไม้เล่มนี้ไปใช้ประโยชน์นะครับ ในกรณีที่ไม่มีเลื่อยนะครับ มีดต้องสามารถทำงานลักษณะอย่างนี้ได้นะครับ ถ้ามีดทำงานลักษณะอย่างนี้ไม่ได้เนี่ย จะ เป็นมีดที่ไม่น่าใช้นะครับ ก็คือ ไม่สามารถที่จะทำงานลักษณะ งานทั่วไปได้นะครับ ในลักษณะงานทั่วไปของงานไม้ไผ่ก็คือลักษณะนี้แหละนะครับ หัวใจสำคัญเลยก็คือต้องฟันในลักษณะอย่างนี้ได้นะครับอ่ะเรามาดูกัน ว่ามันจะฟันยากฟันง่ายใช้เวลามากเวลาน้อยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะสามารถฟันในลักษณะ เฉียงนะครับ ฟันในลักษณะเฉียงแบบโค้งตวัดเข้าไปอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นมีดคมซ้ายนะครับ ก็คือ มันจะตรงกับ งานตรงนี้พอดีเลยนะครับ ขาดแล้วเรียบร้อยนะครับใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ ขาดแล้วเรียบร้อย สำหรับท่านที่มีมีดอยู่ในมือก็ลอง เอามีดของท่านไปทำงานลักษณะนี้ดูนะครับ ลองดูว่ามันจะทำงานลักษณะนี้ได้ไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าเป็นมีดโบราณจริงๆเนี่ยคุณสมบัติตรงนี้จะต้องมีนะครับเพราะมันเป็นหัวใจสำคัญเลยเวลาที่เราจะ ตัดไม้ไผ่นะครับ